สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหุ้นรอบเช้าจากเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันนะคะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจแนวทางนะคะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ และเรามาเริ่มกันที่นิเคอิเช้านะคะ งวดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ วันนี้ค่ะ ให้วิ่งรูด ห้า และ หก ฟัน หก เจาะ สอง ตัว หกหนึ่ง หกสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ฟันที่ หกเจ็ด และ ห้าเจ็ด ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ล ห้าห้า และ หกหก นะคะ สำหรับนิเคเช้าค่ะ ตามมาด้วยจีนเช้านะคะ ให้วิ่งรูด หนึ่ง และ สอง ฟัน หนึ่ง เจาะ สอง ตัว หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สองสี่ สองแปด ฟันขาด หนึ่งเก้า และ สองเก้า ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง และ สองสอง นะคะ และตัวนี้ก็เป็นห้างเสงเช้านะคะ ให้วิ่งรูด หนึ่ง และ สอง ฟัน หนึ่ง เจาะ สอง ตัว หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด สองเก้า ฟันที่ หนึ่งสี่ และ สองสี่ ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง สองสอง นะคะ แนวทางจากเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ฝากไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ เป็นแนวทางวันนี้ค่ะ ถ้าหากชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และถ้าหากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆดีๆ ที่ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ